ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพามาดูหนึ่งใน SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก กับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาในสีดำสุดหรู สำหรับหลายปีที่ผ่านมา Fortuner ถือเป็นความภาคภูมิใจของ Line Up SUV จาก Toyota โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ครองใจทั้งครอบครัว นักเดินทางและสายลุยออฟโรด และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับขึ้นอีกขั้นมาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันขึ้นสมรรถนะที่ดีขึ้น และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตั้งมาตรฐานใหม่ให้กับกลุ่ม SUV วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้าง สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือดีไซน์ภายนอก ในสีดำ Fortuner สองพันยี่สิบหก ดูดุดันและทรงพลังมากกว่าที่เคย ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ด้วยกระจังหน้าทรงคมเคลือบสีดำเงา เสริมความโดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ผสานเข้ากับไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบไดนามิก ให้ความรู้สึกทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่งตามแบบฉบับ Fortuner กันชนหน้าถูกปรับใหม่ด้วยเส้นสายเหลี่ยมชัดและแผ่นกันกระแทกสีเงิน เน้นย้ำความเป็น SUV ดุดันด้านข้างมาพร้อมซุ้มล้อทรงบึกบึนและล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัว ภาพรวมดูสูงใหญ่และพรีเมียมเหมาะกับทั้งสายลุยและสายหรู เมื่อมองไปด้านหลังโตโยต้าได้ใส่ไฟท้ายเลดแบบเรียวบางที่ทอดยาวในแนวนอนเชื่อมต่อด้วยแถบโครเมียมดำเพิ่มความกว้างให้ตัวรถ มาพร้อมสปอยเลอร์สปอร์ตและปลายท่อคู่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สมัยใหม่ ตราสัญลักษณ์ Fortuner ประดับอย่างภาคภูมิบนฝาท้ายรายละเอียดเหล่านี้ในสีดำยิ่งทำให้โดดเด่น สร้างสมดุลที่ลงตัวระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง แต่เรื่องดีไซน์เป็นเพียงส่วนหนึ่ง Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังยกระดับภายในห้องโดยสารให้ผสานความสบายเข้ากับฟีเจอร์ล้ำสมัย ภายนอกสีดำให้ลุคที่เข้มดุดันแต่ภายในต้อนรับคุณด้วยเบาะหนังพรีเมียม เดินตะเข็บตัดสีคอนทราสต์แผงคอนโซลหน้าอัปเดตใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบปรับแต่งได้ตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการนำทางข้อมูลสมรรถนะหรือโหมดออฟโรดเสริมบรรยากาศด้วยไฟ Ambient Lighting หลังคาซันรูฟพาโนรามาเบาะนั่งระบายอากาศและแท่นชาร์จไร้สายโตโยต้าชัดเจนว่าตั้งใจตอบรับเสียงผู้ใช้ ให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้หรูหราไม่แพ้ภายนอกเลยทีเดียว ทีนี้เรามาคุยถึงหัวใจหลักที่แฟน Fortuner รอคอยนั่นคือเครื่องยนต์และสมรรถนะใต้ฝากระโปรง Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกหลายแบบไฮไลท์อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่มาพร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid ให้กำลังสูงขึ้นคาดว่าจะอยู่ราว สองร้อยสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ดีขึ้นมากทั้งยังประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเหมาะทั้งการขับทางไกลและเส้นทางทุรกันดารสำหรับสายเบนซินโตโยต้าเตรียมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร และเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ที่แรงกว่าทุกรุ่นจับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับใหม่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและออกตัวได้ดีขึ้น สมรรถนะออฟโรดยังคงเป็นจุดขายหลัก Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบปรับโหมดได้ควบคุมความเร็วลงทางชันและช่วงล่างที่แข็งแกร่งขึ้นเพื่อรองรับทั้งการขับในเมืองและทางทุรกันดารโตโยต้ายังปรับลดอาการโคลงตัวทำให้ขับทางไกลบนถนนไฮเวย์มั่นคงและมั่นใจมากขึ้น พวงมาลัยเบาขึ้นแต่ยังแม่นยำขับคล่องแม้ตัวรถใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการลุยการจราจรในกรุงเทพมหานคร หรือการออกทริปต่างจังหวัด SUV คันนี้ตอบโจทย์ได้หมด ในเรื่องความปลอดภัยโตโยต้าก็จัดเต็ม Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนมอนิเตอร์จุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นใจ แต่ยังเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการทั้งความปลอดภัย ความแรงและสไตล์ในคันเดียว ในด้านราคาคาดว่าโตโยต้าจะเปิดตัว Fortuner สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และอาจไปถึงราว หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และออปชั่น เมื่อเทียบกับการอัปเกรดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่เครื่องยนต์ไฮบริดและความหรูหราราคาแบบนี้ถือว่ายังแข่งขันได้ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest และ Mitsubishi Pajero Sport ส่วนกำหนดการเปิดตัวมีแนวโน้มว่าโตโยต้าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และเริ่มส่งมอบให้ลูกค้าในต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าไม่ต้องรอนานเกินไปดีลเลอร์โตโยต้าหลายแห่งก็เริ่มสร้างกระแสด้วยแคมเปญทีเซอร์แล้ว และแน่นอนว่าสีดำยังคงเป็นสีที่มีความต้องการสูงสุด เพราะให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราและดุดันไปพร้อมกัน สรุปแล้ว โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก สีดำไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่คือการพัฒนาใหม่ทั้งคันโตโยต้าผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคและความประหยัดจากระบบไฮบริดได้อย่างลงตัวมันยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV ที่ดูน่าเกรงขามบนท้องถนนทรงพลังบนเส้นทางออฟโรดและให้ความหรูหราและความปลอดภัยสำหรับทั้งครอบครัว ด้วยดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์รุ่นล่าสุดห้องโดยสารพรีเมียมและราคาที่แข่งขันได้ Fortuner รุ่นใหม่นี้พร้อมกลับมาครองตลาด SUV ในไทยอีกครั้งแน่นอน ถ้าคุณตื่นเต้นกับการเปิดตัวครั้งนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าฟีเจอร์ไหนที่คุณประทับใจที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรา Fortuner สองพันยี่สิบหก กำลังจะมาและเชื่อผมเถอะว่าคุ้มค่ากับการรอคอย